บืนบืนเอียด โอ้ยหาที่จอดมานานแล้วไม่ว่างสักที่เลยว่ะ จอดตรงนี้เหรอดีแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ย ออกไปหาของกินแค่สามนาทีเอง มาจอดขวางแบบนี้เลยเหรอต้องไปแจ้งประชาสัมพันธ์ซะหน่อยแล้วตึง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  ประกาศประกาศ เจ้าของรถเก๋งสีเขียวไม่ทราบยี่ห้อแต่เป็นรถรุ่นใหม่ที่เก่ามากเลขทะเบียนจอเจ้าตอตาล
เฮ้ยรถกูหรือเปล่าวะ
โอ้แค่นี้ก็เลือกผิดโอ้จอเจ้าตอตาเลย โอ้ยจอเจ้าตอตาลบ้าเลยมีแต่จอจานตอเต่า เอาใหม่เอาใหม่ จอจานตอเต่าหกน้ำแปดสึง กรุณาไปเคลื่อนรถของท่านด้วย ตึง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 